สวัสดีครับ ผมโปปานนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สถาบันสอนกอล์ฟโปปานกอล์ฟอะคาเดมี่นะครับ ครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว product ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Garmin นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ นาฬิกา Garmin S62 นะครับผม ซึ่งนาฬิกา Garmin S62 ตัวนี้นะครับ มีฟังก์ชันใหม่ล่าสุดที่จะเข้ามาช่วยนะครับ นั่นก็คือมันจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ติดอยู่ตรงตูด grip นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่ามันทำงานยังไงฟังก์ชันมันมีอะไรบ้าง มันมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง แล้วก็มันช่วยให้ท่านนักกอล์ฟนะครับลดสกอร์ได้จริงหรือเปล่านะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัว Product ของ Garmin นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแพ็กเกจนะครับดูดีนะครับ แข็งแรงนะครับ ก็ยังมีตัว QR code นะครับ ไว้ใช้สแกนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ในการประกันนาฬิกานั้นๆได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูเลยนะครับว่าในกล่อง 1 กล่องเมื่อทุกคนซื้อออกไปแล้วนะครับ ข้างในมันจะมีอะไรบ้าง โอเค เริ่มเลย โอเค หลังจากเปิดกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอนะครับ ข้างในก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาตามนี้เลย มีนาฬิกา 1 เรือนนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ใช้ติดตรงตูด grip อีก 3 อันนะครับผม ก่อนหน้านี้นะครับตัว S62 นะครับ ที่มันมี Product ออกมานะครับ ก็จะมีแต่รูตัวนาฬิกาอย่างเดียว ยังไม่มีไอตัวเซ็นเซอร์3อันนี้ติดมาให้นะครับผม ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ล่าสุดแบบที่ผมบอกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ใช้ติดตรงตูด grip แถมมาให้ด้วยนะครับ เมื่อเปิด กล่องออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่ ทุกคนจะต้องเห็นใน Product ของ Garmin นั่นก็คืออย่างแรกเลยก็คือคู่มือ เป็นคู่มือในการใช้สินค้าหรือว่าเป็นคู่มือของการใช้นาฬิกาชิ้นนั้นๆนะครับ ที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันในการจับเซ็นเซอร์ตรงตูด grip มาให้ด้วยนะครับ นั่นก็คือจะมีตัว คู่มือในการทำงานของไอตัวเซ็นเซอร์มาให้อีกหนึ่งอันโอเค แล้วก็ นี่เลยสายชาร์จตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ สามารถชาร์จได้ทุกที่ที่มันเป็นพอร์ต USB นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะมาก่อนนะ ซึ่งหัวชาร์จของ Garmin นะครับ ก็จะไม่เหมือนใครนะครับผมนี่ก็จะเป็น สายชาร์จแถมมาให้อีกหนึ่งอัน สติกเกอร์นี่เป็นสติกเกอร์เท่ๆนะครับ จากสินค้าของ Garmin นะครับ Beat Yesterday นะครับผมนี่ก็จะมีสินค้า มีสติกเกอร์แถมมาให้ด้วยนะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือหลังจากเปิดกล่องมาเรียบร้อยเนี่ยนะครับ หน้าตาก็จะมีทั้งหมด กี่ชิ้นดังนี้ก็จะมี 1 คู่มือ 2 สติกเกอร์นะครับ 3 สายชาร์จ แล้วก็ 4 ก็คือตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวนาฬิกานั่นเองนะครับผม อันนี้คือคร่าวๆนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับที่เปิดกล่องออกมาก็ต้องเจอสินค้าอย่างนี้แน่นอนเลยนะครับ วิธีการทำงานมันเป็นยังไง แล้วมันจะช่วยทำให้สกอร์เนี่ยมันลดได้จริง เนื่องมาจากวิธีการอะไร เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ส่วนฟังก์ชันในการทำงานเนี่ยนะครับที่สำคัญเลยก็คือพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยนะครับ อะไรมันตั้งวันที่ยังไงดูสนามกอล์ฟยังไง จะดูระยะยังไงจะจดสกอร์ยังไง เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นคร่าวๆก่อนสำหรับการ unbox นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวคอยติดตามผมในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับเผื่อดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปลงในสนามกอล์ฟให้ดูด้วย ว่าเวลามันใช้จริงเนี่ยมันจะแม่นแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ดูคลิปในการ unbox ของผมในวันนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสนใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ในเพจของโปรปาน Golf Academy นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ ได้ในเพจของ Garmin Thailand แล้วก็เพจของโปรปาน Golf Academy ด้วยนะครับ และในครั้งหน้านะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับ กับการรีวิวสินค้า S62 ตัวใหม่นะครับ ว่ามันจะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับในครั้งนี้นะครับ ผมต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ